สวัสดีครับวันนี้ร้านรถเกี่ยวนวดข้าวจากช่างเบิร์ดนักบินอวกาศนะครับ มาส่งคุณลูกค้าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ธเนศครับ
ครับคุณธเนศอยู่ ตำบลหนองขามอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
เราเอาวันนี้เอาเจ้าอิเซกิ209 9แรงครึ่งครับมาส่ง2สูบ9แรงครึ่ง คุณพี่ลองสตาร์ทเลยครับผม ครับ เปิดไฟครับ โอเค ครับไฟพร้อม ขึ้นตัวนวดครับผม ตัวนวด เร่งคันเร่งขึ้นนิดนึง นี่ครับ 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 ตัวเกี่ยว เหยียบ แล้วก็ใส่เกียร์ หนึ่งก่อนก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวถอยหลังเลยครับ ลูกค้าศึกษาเรามาแล้วเขาบอกเขาจะระบบ ปิดตุน ดันแกว่างครับ โอเค คุณพี่ดับเครื่องเลยครับ ปิดนี้ก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลมเดี๋ยวผมจะบอกระบบพี่ลงมาเลยครับ เดี๋ยวดูเรื่องเครื่องเรื่อง ไอ้ตัวหมุนนี้นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง2สูบนะครับ ตัวนี้แต้มเหลืองตัวนี้คือตัวถ่ายน้ำมันเครื่องตัวล่างเห็นปะน็อตตัวเนี้ย
อืมครับ
ตัวนี้คือตัวเช็คแล้วก็ตัวเติม
เติม
ตัวนี้ครับเหมือนเครื่องขุกบ้านเรานี่แหละ
อ่าครับ
แต่เขาเป็นเครื่องญี่ปุ่นอิเซกิญี่ปุ่น พอเราถ่ายหมดตัวนี้ก็คือเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป ร้อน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  น้ำมันเครื่องถ่ายให้ใหม่หมดครับระบบของเหลว
คือ ประมาณจะ ลิตรครับเนี่ย
ฮะ
ประมาณกี่ลิตรครับ
น่าจะ3 ลิตรนะ
3 ลิตร
น้ำมันเครื่อง W I 40อะเบอร์40น้ำมันเครื่องดีเซลแหละเบอร์40อะ
เบอร์40
กรองอากาศอยู่นี่ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นหม้อน้ำ ตัวหม้อพักอยู่นี่ครับ นี่ตัวนี้หม้อพัก เติมน้ำยาให้เรียบร้อย
อ๋อหมายถึงอ๋อเติม
น้ำยารอเย็น ก็เราเช็คทุกเช้าเช็คก่อนจะทำงานเช้ามาเครื่องเย็นๆไงเราก็เปิดว่า
สามารถเติมตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ
น้ำเป็นไง ครับผมเราก็เปิดดูก็ได้เปิดเช็คดูน้ำมันเครื่องเป็นไงขาดไหมอะไรเงี้ยครับ แบตเปลี่ยนให้ใหม่
ครับ
ตัวนี้เป็นสกรูดึงข้าวขึ้น ล้างข้าวเวลาเราเสร็จงานเราเปิดตัวนี้หมุนออกเห็นปะหมุนเหมือนหมุนเหมือนพวกเนี้ย ก็คือกวาดออกเขี่ยออก นี่ก็มีตัวหมุนได้คือเช็คได้หมด
ครับ
เช็คระบบข้างในข้าวเปลือกอะไรพวกเนี้ย
นี่ก็
นี่เป็นตัวปิดเปิดข้าวใส่ข้าวรองกระสอบ
น้ำมันกี่ชั่วโมงครับเปลี่ยนครับตัวนี้ประมาณ
เอาแบบ ที่เราใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมง ไอ้เครื่อง14แรงบ้านเราเงี้ย11แรง9แรงเงี้ย
โอ้
ที่เขาวิทน้ำตีนาพวกเนี้ย
ก็ประมาณ เดือนได้ไหม
ครับผมดูได้เลย
นะ
เราเช็คเอาดีกว่าน้ำมันมันเหนียวข้นอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเลย
ครับผม
ประมาณ3 ลิตร
ครับ
ไปเร็วไปไปไป ถอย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 อย่าวุ่นวายไป
อยู่เครื่องมันตินะ
เครื่อง ทีนี้
อันนี้มาดูตัวนี้ครับ
น้ำมัน
นี่คือเราไม่สับฟางแล้วก็อยู่อย่างนี้แล้วติดสติกเกอร์ให้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นี้สับก็โยกขึ้นมานี่
ครับ
นี่ก่อนทำงานตัวนี้ พอเลิกทำงานเราก็โยกซ้ายมาอย่างเงี้ยโยกมาทางขวาปิด
อ๋อ
พอเราจะทำงานเราก็ดึงขึ้นนิดนึงเราก็โยกมาทางนี้ นะติด เนี่ยโยกมาเลยก็ได้โยกมา
แป๊บนึง
นี่คือปิดเสร็จงาน
อ๋อ
ล้างอะไรให้เรียบร้อยเป่าลม
อ๋อ
ล้างเป่าลมอะไรเสร็จ เราก็เปิดตู้นี้ไว้พอเราเลิกทำงาน ตู้นวด เราเปิดไว้ให้หนูมันวิ่งเล่นอย่าปิดแล้วเราไม่รู้ว่ามันกัดอะไรตรงไหนมั่ง
อ๋อ
เราเปิดไว้เงี้ยตอนเราฤดูแบบฤดูหมดฤดูเก็บเกี่ยวเงี้ยล้างเสร็จเช็ดเอาแปรงซื้อแปรงหางม้ามา2 นิ้วนะ ทาน้ำมันกิ้งทาน้ำมันแบบน้ำมันเครื่องให้ใสหน่อยอะ
ครับ
กิ้งได้ทีนะ
ครับผมกิ้งแล้วเราก็แปรงทา
กิ้งไปแต่โอ้ยกิ้งเป็นรอบๆมันจะดิ
ชโลมเลยชโลมเลย
ครับผม ใช้แปรงทาดีกว่า
อ๋อ
อยู่ที่ตัวเราดีกว่าเราดูแลดีที่สุด
ครับ
ทุกอย่างระบบโซ่ยกเว้นตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยบล็อกเล็กๆเนี่ยบาโซ่เล็กๆเนี่ย
ครับ
เราซื้อไอ้ตัวกระปุกเหล็กบีบอะ
อ๋อครับ
สเปซชีเช็ดนี่
ไอเนี้ย กระปุกน้ำมันเครื่องอะกระปุก
น้ำมัน น้ำมันเครื่องอะพอน้ำมันสร้างโซ่นะ
ที่ใส่โซ่เราเป็นบีบอะเราก็เป็นกระปุกเหล็กอะบีบดีกว่าตอนเครื่องทำงานหมุนๆเงี้ยนะ
อ๋อ
เราบีบใส่อันไหนทาใช้แปรงทาได้ทาเลย
อ๋อ
ไอ้พวกนี้เราพวกโซ่อย่างเงี้ยเราทาไม่ได้อยู่แล้วเราใช้ตัวนั้นบีบเอา
แล้วไอ้ที่เติม
นี่ครับอยู่นี่
น้ำมัน
น้ำมันตัวตัดเราใช้ทาเหมือนกัน
อ๋อ
เราทาเองดีกว่า
คา
ใช้แปรงหางม้าแหละทาครับผมเนี่ยครับ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเลย
อ๋อชโล
ทาชโลมให้ชุ่มเลย
น้ำมันเครื่องน้ำมันอย่างที่
อ๋อ
ครับผมน้ำมันใสๆอย่าให้อย่าเป็นสกปรกถ้าสกปรกมันไม่ดี
น้ำมันเครื่องนี่แหละน้ำมันเครื่องเนี่ยท้าได้นะพลลื่น
ครับ
น้ำมัน
ใช้อยู่ที่มือเราเราใช้ระบบเหมือนนวดเนื้อตัวเราดีกว่าจบ
อ๋อครับ
เราจะได้ดูแลรักษาด้วยว่าตรงนี้มันหย่อนมันตึงอะไรไงเราก็ดู ตัวไหนที่เขาทำมาให้ไขให้เราศึกษาเราไขดูได้หมดเลย ไขยังไงตอนออกไงใส่อย่างนั้นเหมือนที่ผมบอกว่าเปลี่ยนสายพานอะ ถ่ายวิดีโอไว้ เวลาใส่ถอดใส่เราดูที่คลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้เราถอดยังไงเราก็ใส่อย่างนั้น
มีไม่มีคู่มือใช่ไหมครับ จะเอกสารประกอบให้
คู่มือ คู่มือมันอยู่ที่ตัวนี้ครับ
ตัวไหน
พวกสายพานอะรถพวกนี้มันไม่มีคู่มือนี่
อ๋อเหรอครับ
มันจะมีอยู่ที่แปะอยู่ตามนี้
อ๋อ
แล้วก็นี่ เดี๋ยวคุณพี่บิดนี่ครับบิดเปิดเลยถอดออกมาได้
เวลา มันเกี่ยวของมันตัดมันบนมานี่
แผ่นตัวนี้อยู่ไหนนะข้างนอกแบบนี้
ข้างนอก นู่นนะ
ตัวนี้โซ่
ใช่ใช่
โอ้สายพานอ่ะ
ครับ
สายพานมีกี่ตัวเนี่ยสายพานอ่ะ
กี่รอบไหมกี่
นะสายพานมีแค่นี้ใช่ไหมน่ะ
ครับตัวเนี้ยคือตัวสับฟางไม่สับฟางเนี่ยส่วนมากลูกค้าบางคนเขาถอดสายพานออกไปเลย
เขาไม่สับ
ครับผมเพราะ
เขาออกเป็นเส้นเลยใช่ไหม
ว่ามันจะได้ไม่ต้องมาทำงานหมุนตัวนั้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
เราถอดออกได้เลย
คือตัวนี้ไม่ต้องใช้อ่ะ
ครับผม
ใช้ตัวเดียวแต่เฉพาะตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวสับฟางไม่ต้องฟางมันจะป่นเลยใช่ไหมจะสับอ่ะ
ครับผม
ถ้าให้ออกเป็นเส้นก็ต้องไม่
มันจะหนักเครื่อง
อันนี้คือ
ต้องใช้ตัวนี้ ถ้า
ตัว
ตัว
ออกเป็นเส้น
ดึง
สายพาน
ใช่ เนี่ยตัวเตะเนี่ย
คือสายพานออก
เราก็ถอด
ถอดออกเลย ถ้าอยากสับฟางก็ต้องตึงใส่
ครับ
ถ้านี่ถอดขึ้นเครื่องมาทำงานแล้วมันน่ะ
ก็คือถ้าเราถอดก็ครับผมเครื่องมันจะไม่หมุนแล้วทีนี้
เขาถอดออกเลยถอดออกเลย ว่าพูดถึงว่าใส่อย่างนี้ได้ไหมน่ะไม่ต้องถอดอ่ะหรือไง
ถอดออกดีกว่า
ถอดออกดีกว่าเนาะเออ นี่คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องสับฟาง
ครับ แล้วก็ใส่ล็อกกลับไว้เหมือนเดิม
ถอดออกจังไดสิโยกไปพุ่นอยู่สิ
โอ้ยบ่อย่าเพิ่ง
บอ
<laughs> ใจเย็นเอาเก็บไว้ก่อน
นี่
เก็บไว้ได้เลยครับ
ที่ไปอะไรครับ
เนี่ยเราถอดเปลือยไว้อย่างนี้ดีกว่าเราคอยมองเช้าๆอย่างเงี้ยเราตื่นมาเราก็เห็นหนูมันวิ่งอะไรอย่าไปปิดถ้าปิดเราไม่รู้มันเข้าไปทำรังเข้าไปอะไรเงี้ยเรียบร้อยเลยกัดตรงไหนมั่งก็ไม่รู้
มี
อืม
เราเปิดเนี่ยมันจะเห็นเราด้วยมันจะกลัวมันจะไม่กล้า
เอาลูกเมนลูกมืนมาใส่
ลูกเหม็นมาใส่
ลูกเหม็นดีป่ะครับสร้าง
ฮะ
เอาลูกเหม็นมาวางได้ไหมครับ
แล้วแต่เลย <laughs> แล้วแต่คนแล้วแต่คุณลูกค้าเลย
นี่มอง
มาดูเรื่องตัวถ่ายน้ำมัน นี่นะครับ
เอาลูกเมนใส่ได้เอง
ถ่ายน้ำมันอ๋อตรงปุ่มมันดิ
นี่ครับตัวนี้ตัวล่างนี่เลยนะ
ตัวล่างต่ำๆอ่ะเนื้อ
ครับ
น็อตต่ำๆนะ
เนี่ย
โอ้
ตัวล่างตัวนั้นอ๋อ
ถ่ายออก
เนี่ย
ครับตัวนี้คือตัวเติมเห็นป่ะน็อตแต้มเหลืองเนี่ย
อ๋อ
นะเติมล้น
โอ้ เติมจะเติมยังไง
พอเราไข
เติมตรงไหนเติมตรงไหน
เต็มใช่ไหม เติมไปตัวบนที่ผมบอกเมื่อกี้ตัวยางดำอ่ะ
อ๋อ
พอถ่ายออกหมดปุ๊บเราไขตัวนี้ปิดเราไขตัวนี้ออก
รถออกตัวบนน่ะ
เปิดปุ๊บ
ไม่บอก
ครับพอล้นออกตัวเหลืองนี้ปุ๊บเราปิดน็อตเลยปิดพอไม่ต้องเติมแล้ว
เออ ต้องปริมาณ
อ๋อ ล้น
รถตัวเหลียงเขาล็อกตัวเหลียงครับเป็นติด
ออกตัวเหลืองนะครับ
ครับ
ใต้น่ะล็อกตัวเหลียงเลย
เราต้องเปิด เราต้องไขตัวเหลืองก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อย
ก็ไขตัวถ่ายก่อนถ่ายออกให้หมดก่อน
ไขตัวเนี้ย
ครับผม
เสร็จแล้วเรา
ใครตัวเหลียงเขาเติม
ครับ
เติมจากจุดนั้นแล้วมันจะ
เติมข้างบนกวยยางข้างบนเมื่อกี้เห็นป่ะดำๆมันอะ
เติม เขาล็อกตัวตั้มแล้วก็เปิดข้างบนไว้เขาเติมอ่ะ
พอมันขึ้นมาถึงน็อตเหลืองเนี่ยน็อตรูเหลืองมันล้นเนี่ย
รถก็ปิดเลยพอดี
ล้นปุ๊บเราปิดน็อตตัวเหลืองนั่นเลย
เนี่ยก็จบเลย
ก็คือใช้ได้แล้วเราก็ปิดจุกตัวข้างบนนี้
ถ้าเปิดท้ายนั่นแล้วเขาเปิดท้ายแห้งแล้วเขาปิดปั๊บเติมข้างบนท้ายน็อตเหลียงไว้
อ่า
เติมข้างบนถ้ารถเอารถเหลียงกันล็อก
ครับ
จบเท่านั้น
อ่า
เขามีหม่องปริมาณในวัดแบบนั้น
น้ำมัน UDT
UDT
ครับผมจดลงมาให้บินมาให้แล้ว
โอเคครับเก็บไว้ดีๆถ่ายเอกสารไว้แล้วเขา
ครับ ให้ผมให้บินตัวจริงไว้เลย ตัวเห็นชัดเลย ใส่แฟ้มอะไรไว้ก็ได้เก็บไว้
มันเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวมันจะเป็นรวงเข้าไปเลยใช่ไหมรวงเข้าไปถึงนู่น
แมนแมนแมน
ครับ
อ๋อเป็นตัวนี้เป็นตัวตีข้าวออก
ครับ
อ๋อเข้าใจ นึกว่ามันจะ
สองสกรูสองตัวนี้ใช้ เหมือนกันได้
ครับผมได้กันครับ
แรงก็เป็นเขาก็อยู่นั่นตัดมันส่งขึ้นมา ส่งขึ้นมาเขาตัวนี้
นี่ก็น้ำมันเชื้อเพลิงเติมนี่ดีเซล B7
B7 B10 ได้หมดแล้วนะ
B7 ไม่ B10 ว่า เติมแล้ว
B10 B7 ได้หมดละตัวรถพ่อ
ส่วนมากเขาจะชอบ
B7 แต่ B7 ก็เพิ่งออกใหม่นะ
ดีเซล ดีเซลธรรมดาก็คือ B7 นั่นแหละไอ้ B7 ก็คือดีเซล
อืม
ดีเซลเปลี่ยนเป็น B10
เป็นชื่อ
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็รถยุนี่ก็ใส่
แล้ว
B10 แล้ว
ถ้าไม่ใช้
<coughs> ถอดขั้วบวกขั้วลบถอดออกเลย
ขาย อ๋อแล้วก็ตั้งตรงนี้เลยบอก
ถอดออกเลย
ครับผมแบตก็ตั้งไว้นี่ก็ได้
อ๋อ
ถอดขั้วออกแล้วสละ
ครับ
เสร็จ
กุญแจเบอร์น้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ำมันอันนี้พวกน้ำมันอย่างนี้
หม้อน้ำครับอันนั้นหม้อพัก
น้ำมันน้ำอ๋อ
เอานะเอามาเติมตรงนี้ก็ได้เอามาต้องไปเติมนั่นก็ได้
ครับแต่ทางที่ดีก็เราก็เช็คเหมือนรถยนต์นั่นแหละเราเปิดมาเราก็เช็คว่าน้ำมันเครื่องเป็นยังขาดไหม
อ๋อ
น้ำหม้อน้ำเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
เอาเทียบเปิด
ครับผมเหมือนรถยนต์นั่นแหละเราเช็คอะ
ตรงนี้พักน้ำที่มันก็บ่ต้องมีเปิดปัญหาหรอก
ครับ
อ่ะ
แต่ก่อนมันบ่มีได้รถอย่างกระซ้างบ่มีได้แห้งหรือแห้งไปเลยที่นี้มีไปพักน้ำ
มันมีเกบอกไหมครับว่าปริมาณน้ำมันเครื่องมันลด ยังไงของเครื่อง
ก็ไอตัวเหมือนการวัดเครื่องยนต์เราแหละมันจะมีตัวขีดบอกเห็นปะ
อ๋อมันต่ำนะ
พอเติมให้เติมให้พอดีขีดอ่ะอย่าให้ล้นก้านอย่าให้ล้นก้านวัดนะ เราเติมแบบแค่พอดีที่มันมีของเรามีตัว F ข้างบนใช่ไหม ถ้าล้นตัว F รถมันจะทำงานหนักพวกเนี้ยถ้าล้นอ่ะมันจะทำงานหนัก
อ๋อ
เราให้เติมพอดีไว้ อย่าเติมเกิน
จะถือเขาเติมน้ำมันเครื่องทั่วไปล่ะจะเกิน
อ่าลองถามบ้างเดี๋ยวถามให้ละเอียด
ครับผม อย่าให้ล้นตัว F สมมติไอ้ก้านวัดรถยนต์เรามีตัว F ขีดบนใช่ไหม ให้มันพอดีขีดนั้นนะอย่าให้มันล้น
อืม
ล้นแล้วมันสำลักน้ำมันเหมือนเครื่องน้ำมันขึ้นไปตีฝาสูบอย่างเงี้ย
อ่า
มันทำงานไม่ไหว
อืม อ่า ถามถึงเรื่องแท็กครับที่เนี้ย
เดี๋ยวแท็กผมเดี๋ยวผมจดวัด แท็กนี้เดี๋ยวผมวัดไว้ให้เลยเบอร์อะไรเบอร์อะไรแล้วก็สั่งที่พี่เบิร์ดได้เลยครับแท็ก
อ๋อโอเคครับ อ๋อ ตัวไหนนอน
เดี๋ยวผมจดไว้ให้ผมเอาตลับเมตรมาแล้ว
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับเปลี่ยนเฉพาะตัว ฟัน
ครับผมคอยตั้งฟันคอยเช็คฟันอ่ะ
อืม
เนี่ยมันมีน็อตเห็นป่ะ ตัวไข่เนี่ยไอ้น็อตที่มันไขได้หมดไขตั้งไขอะไรแล้วแต่เราเลย เราไปเจอหน้างานเราไป พยายามใช้ใบกดดินมากพวกเนี้ยอย่าให้มันโดนดินมากมันเบี้ยวมันชำรุดมันจะเสื่อมไว
อ๋อ
ถ้าเจอข้าวล้มนิดๆเราวางงาให้ถึงพื้นปุ๊บแล้วเราก็ยกขึ้นหน่อยให้มันเลยพื้นอ่ะ อย่าให้มันกินดิน
ถ้าเจอเข้าร่มอ่ะ
ครับผมวางให้ติดพื้นก่อนปุ๊บแล้วเราก็ยกขึ้น
เดี๋ยวก็หน่อยนึง
ยกขึ้นแบบให้มันฝ่ามืออย่างเงี้ยให้ฝ่ามือเข้าไปได้อย่างเงี้ยอย่าให้มันถึงดินถ้าดินแล้วมันจะกินดินจะไม่ดี
มันจะสึกง่ายเลยไว้แล้ว
ครับผม
โอ้ยเกี่ยวเขาตั้งอะมันดีอะ เกี่ยวเขาตั้งบ่ทันได้ล่มน่ะ
ครับ
ถ้าเกี่ยวเขาล่มมันก็สิธรรมดามันบ่มีมันบ่คือรถใหญ่เด้รถใหญ่เขามีแขวเด้เขามีมือเกาะขึ้น รถนี้มันบ่มีแล้ว